ทุกคนครับ แม้กระทรวงสาธารณสุขกำลังลดระดับของโรคโควิด -19 เข้าสู่สถานะโรคประจำถิ่น แต่การระบาดก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่นะครับ จนต้องมีการปิดโรงเรียนและกลับไปเรียนออนไลน์อีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ประชาชนก็เริ่มวิตกไม่น้อยเลยครับ ซึ่งแม้กระทรวงสาธารณสุขนะครับ จะได้ให้คำจำกัดความว่าการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อในครั้งนี้เป็นแบบระลอกเล็กครับ แต่ก็ยังย้ำให้ทุกฝ่ายนั้นเตรียมความพร้อม ยิ่งเมื่อไทยมีการเปิดประเทศอีกครั้ง การวางแผนรับมือของทุกคนนั้นก็ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นครับ และขอให้เร่งการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นด้วยครับ ซึ่งจากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขไทยที่ศึกษาข้อมูลจากประชากร 500,000 รายก็พบว่า ประสิทธิภาพของการฉีดวัคซีนเข็ม 2 นั้น นับว่าป้องกันการติดเชื้อน้อยมาก และป้องกันการป่วยหนักจนต้องใส่ท่อหายใจ และเสียชีวิตได้ราวๆ 75% ขณะที่การฉีดวัคซีนเข็ม 3 ช่วยป้องกันการติดเชื้อได้ราวๆ 15% แต่สามารถป้องกันการป่วยหนักจนต้องใส่ท่อช่วยหายใจ หรือเสียชีวิตได้ถึง 93% โดยกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เสริมว่าการฉีดวัคซีนทุกสูตรป้องกันได้ใกล้เคียงกันนะครับ และนอกจากนี้สถิติของผู้ฉีดวัคซีนเข็ม 4 ชี้ว่าสามารถลดการติดเชื้อได้ถึง 76% และลดการป่วยหนักจนต้องใส่ท่อช่วยหายใจและเสียชีวิตได้ถึง 96% และจากข้อมูลปัจจุบันยังไม่พบผู้เสียชีวิตในกลุ่มที่ฉีดวัคซีน 4 เข็มครับ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกมาชี้แจงข้อมูลว่า ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนด้วยสูตรไหนนะครับ เมื่อผ่านเวลาไป 3-4 เดือน ภูมิคุ้มกันก็จะลดลง และความสามารถในการป้องกันเชื้อก็จะน้อยลงครับ หลังจากฉีดเข็ม 3 นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าฉีดเข็มกระตุ้นได้ทุก ๆ 4 เดือนครับ และในอนาคตอาจจะมีการปรับไปเป็นปีละครั้ง ซึ่งยังต้องรอการพิจารณาครับ ส่วนกลุ่ม 608 หรือกลุ่มบุคลากรสาธารณสุขนะครับ ก็จะแนะนำให้ฉีดเข็มกระตุ้นทุก ๆ 4 เดือนตามความสมัครใจครับ แต่หากมีเหตุผลอื่นนะครับ อย่างเช่นจะเดินทางไปต่างประเทศ หรือตรวจแล้วภูมิไม่ขึ้นครับ ก็สามารถที่จะขอฉีดได้ครับ ทั้งนี้นะครับสำหรับประชาชนทั่วไปที่อาศัยอยู่ในต่างจังหวัดครับ ก็สามารถที่จะติดต่อขอรับวัคซีนได้ในหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชัน LINE ทางแอปพลิเคชันของจังหวัดครับ ติดต่อผ่านอสม และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือติดต่อไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนะครับ และในกรุงเทพมหานครนะครับ ประชาชนก็สามารถที่จะติดต่อขอเข้ารับวัคซีนได้ที่จุดฉีดวัคซีนทุกจุดครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะครับ ที่เปิดให้ประชาชนจองคิว หรือ Walk in เข้าไปรับวัคซีนได้ตลอดครับ อีกทั้งล่าสุดนั้นยังได้มีการเปิดลงทะเบียนฉีดวัคซีนเข็ม 4 เข็ม 5 หรือเข็ม 6 ตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมา และเริ่มฉีดวัคซีนในระหว่างวันที่ 11-31 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ และในช่วงวันหยุดยาวตั้งแต่ 13-17 กรกฎาคมนี้นะครับ หากมีเวลาว่างท่านก็สามารถแวะเข้าไปรับวัคซีนได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเช่นกันครับ เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขบอก